การเข้าใช้ระบบ Edoc ผ่านโทรศัพท์ Android นะครับ หรือ Tablet นะครับ ให้เราสามารถเข้าด้วย Microsoft Edge และก็ Google Chrome ก็ได้นะครับ จากนั้นพิมพ์คำว่า d edoc ครับ edoc.mu.ac.th นะครับ จากนั้นให้เราคลิกที่ด้านขวามือนะครับ Open Web Application หรือ Open Mobile Web นะครับ จะมีชื่อ User แล้วก็ Password ให้เข้านะครับ แต่ตอนนี้เราจะทำ shortcut ไปอยู่ในหน้าโทรศัพท์นะครับ เพื่อง่ายต่อการเข้าถึงนะครับ ให้คลิกจุด 3 จุดด้านบนขวามือ จากนั้นก็คลิกไปที่เพิ่มในโทรศัพท์นะครับทำการเพิ่มนะครับ จากนั้นเราก็มาดูนะครับ ก็จะเพิ่มมาแล้วนะครับ เมื่อจะใช้งานก็ไม่ต้องเข้าเว็บแล้วครับ เราก็มากดตัวโปรแกรมตัวแอปตัวนี้ก็เข้าได้เลยครับก็ใส่ user password ก็เข้าใช้งานได้เลยครับ